สวัสดีครับ เห็นชูวิทย์ แกจริงจังเลยนั่งคิด ว่าเออหนอชีวิต น่าคิดช่าง เพราะเหตุใดชูวิทย์คิดเกลียดชัง ถึงกับต้านสุดกำลังไม่ฟังใคร เป้าหมายพุ่งชนจนสุดลิ่ม เจอเป็นทิ่มไม่กลัวไม่หวั่นไหว หลายเรื่องราวที่พวกเราไม่เข้าใจ ว่าอะไรคือเหตุผลจนต้องตาม ทุกๆอย่างต่างกรรมต่างวาระ ต่างภาระต่างผลคนต่างถาม ชูวิทย์แฉเล่นตรงๆเปิดสงคราม เหมือนวู่วามหัวร้อนไม่ผ่อนเบา ไล่ลำดับความสำคัญฟันดะหน้า ประกาศตนเป็นผู้กล้าผู้คุ้มเย่า เริ่มตั้งแต่แฉทุนจีนพวกสีเทา ที่แฝงเข้ามาเอาเปรียบอย่างเงียบงัน เล่นระบบราชการรากฐานชาติ ที่เขาขาดเห็นประโยชน์โทษมหันต์ เล่นล้ำหนักนักการเมืองอย่างแหลกดัน เล่นแม้สื่ออย่ามุ่งมั่นยันข้อมูล วงในมีชูวิทย์ที่ฟิตปัง วงนอกมีพวกรุงรังที่วิ่งวุ่น ทั้งเชียร์แชร์มีทั้งช่างแข่งกันลุ้น ใครชนะก็พร้อมหนุนไม่เขินอาย วรกรออนไลน์ ครูเล็ก ลำปาง นั่นแหละครับทุกวันนี้ใครจะแฉแฉอะไรนะ เราก็กรองให้ดีมองคิดให้ดีๆว่าจะถูกหรือจะผิด ผมจะไม่พูดถึงตัวบุคคล เราพูดถึงหลักการ นะครับว่า เบื้องหลังเบื้องหน้าของการที่ออกมาแฉเนี่ยอะไรคือเท็จอะไรแท้นั่นเราก็ต้องดูที่หลักฐาน เพราะว่า คนชอบแฉนะแม้จะกล้ายังไงนะเขาก็จะต้องมี จุดมุ่งหมายของเขาเอง คนทั้งหลายส่วนใหญ่นั้น นะครับ ก็มีส่วน ที่จะร่วมกับความเสียหายตรงนี้ คนช่างแฉนั้นมีมากมายจะเห็นว่า แต่ละฝ่ายนั้นต่างก็มี ความคิด อของตนเองว่าจะตีแผ่เรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ถ้ามันมากเกินไป มันก็จะต้องเกิดความแตกแยก เพราะนั้นนึกดูให้ดีว่าประโยชน์ของชาติอยู่ตรงไหน เราต้องกลั่นกรองข้อมูล อย่างมีสติ ถึงว่า จะเป็นการ ฟังที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ